ลิซ่าคือวันนี้เรามีคนรักและคนติดตามทั่วโลกให้กำลังใจเราตลอดเวลาคือรอคอยผลงานเราตลอดเวลาโดยเฉพาะล่าสุดจะมีซิงเกิลในฐานะที่เป็นศิลปินเดี่ยวในช่วงนี้นะครับ อันนี้คือภาพนี้เคยอยู่ในหัวไหมตอนที่เป็นเด็กน้อยๆที่บุรีรัมย์เคยมีภาพนี้ไหมครับ
เอาจริงๆไม่เคยค่ะไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่า จะมาเป็นหนูทุกวันนี้ได้ขนาดเนี้ย คือตอนนั้นด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเรารู้สึกว่าแบบ เท่าที่เรารู้คือเรารู้แค่เนี้ย <laughs> แต่พอมาถึงจุดนี้แล้วคือมันไม่ได้แค่นี้มันแบบ มันใหญ่กว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นมาทุกวันสิ่งที่มีความสุขที่สุดคือ
มีความสุขที่สุดที่ได้มาเป็นลิซ่าทุกวันนี้แล้วเราสามารถตอบแทนตอนนี้คือมี
กำลังพอที่จะตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ
มีกำลังพอที่จะตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะมีกำลังพอที่จะตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ
I am so proud of you, Lisa. I am so proud of you.
Thank you.